เอาถอดไปเรื่อยๆลูกเด้งไปนิดๆ เอ้ยมาแค่นี้เองโถ่เอ้ยไปเลยลูก เออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเด้งไปเรื่อยๆทีละนิด เร็วอีกนิดนึงลูกเร็วอีกนิดนึงจะได้ไม่ เร่งไปก่อนเร่งไปก่อนให้รถเคลื่อนตัวก่อนอย่าเพิ่งเอาเท้าขึ้น เร่งไปเรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆ ไปอีกนิดนึงแล้วเลี้ยวไปเลย ไปเลยเลี้ยวไปเลยเร่งอีกนิดนึงเร่งอีกนิดนึง ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวก็ได้ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเร่งอีกนิดนึงเร่งอีกนิดนึงลูกแต่เร่งช้าๆมันจะล้ม เร็วอีกนิดนึงเร็วอีกนิดนึง โอเคเดี๋ยวคุณพ่อซื้อบัตรเพิ่ม อย่างเงี้ยเยี่ยมอย่างเงี้ยเยี่ยมอย่างเงี้ยคือท้าทายหน่อยเร่งกัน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  Natty ต้องเร่งต้องไม่เร่งมันจะล้มเร่งอีกเร่งอีก เร่งอีกเร่งอีก อย่าเขย่าที่เร่งแช่แช่แช่ไว้เร่งแช่ไว้อย่าขยมเร่งแช่ไว้เอออย่างนั้นแหละ นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้ว นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวพ่อไปซื้อบัตรมาเพิ่ม นั่นแหละอย่างนั้นแหละลูกอย่างนั้นแหละอย่าไปเที่ยวเร่งให้หยุด ไปอีกมีอีกที่สองรอบ เดี๋ยวพ่อไปซื้อบัตรมาเพิ่ม น้องไม่เคยไปซื้อตั๋วให้พี่หน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลี้ยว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 
ถ้าบิดเรือนี่แปลว่ามันเป็นลานกว้าง800อ่ะ
เนี่ยท้าทายดี adventure ด้วย ไปลูกไปไปเรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆอย่าขยำเร่งไปช้าๆไม่ต้องเอาเท้าลงเลี้ยวเลี้ยว
ขับเรือใหญ่ว่า800
เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วอ่ะ